สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันจะมาเสนอประวัติพ่อขุนรามคำแหง พ่อขุนรามคำแหงมหาราช เป็นพระมหากษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่แห่งอาณาจักรสุโขทัย ผู้วางรากฐานสำคัญให้ชนชาติไทย ในด้านภาษา การปกครอง และวัฒนธรรมต่างๆ เรื่องราวของพระองค์ถือเป็นส่วนสำคัญของประวัติศาสตร์ไทยที่ควรค่าแก่การเรียนรู้ พ่อขุนรามคำแหงทรงพระราชสมภพเมื่อปีพศ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ เป็นพระราชโอรสองค์ที่สามของพ่อขุนศรีอินทราทิตย์และพระนางเสือง พระองค์มีพระนามเดิมว่าพ่อขุนราม ตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์ พระองค์ก็ทรงแสดงให้เห็นถึงความกล้าหาญและความสามารถในการศึกสงคราม ได้ร่วมรบเคียงบิดาและพี่ชายหลายครั้ง จนเป็นที่ชื่นชมของผู้คน พระองค์ได้รับสมญานามว่ารามคำแหง ซึ่งแปลว่า รามผู้กล้าหาญดั่งพญาช้าง สืบเนื่องจากวีรกรรมที่ทรงช่วยกองทัพสุโขทัยจนได้รับชัยชนะในศึกสำคัญหนึ่ง จนชื่อเสียงด้านความกล้าหาญของพระองค์เลื่องลือไปทั่วอาณาจักร เมื่อพ่อขุนบานเมืองสวรรคต พ่อขุนรามคำแหงจึงเสด็จขึ้นครองราชย์ในปีพศ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสอง พระองค์ทรงปกครองบ้านเมืองด้วยความเมตตาและใส่ใจประชาชน มีการตั้งกระดิ่งวัดหน้าพระลาน เพื่อให้ประชาชนที่เดือดร้อนได้มาร้องทุกข์ต่อพระองค์โดยตรง ทำให้บ้านเมืองสงบสุข และได้รับความศรัทธาจากราษฎรอย่างยิ่ง ในสมัยของพ่อขุนรามคำแหง อาณาจักรสุโขทัยได้ขยายอำนาจกว้างใหญ่รุ่งเรืองมากที่สุด ทั้งในด้านการปกครอง ศาสนาและการค้า พระองค์ทรงฟื้นฟูพระพุทธศาสนา และส่งเสริมการค้าขายกับชนชาติต่างๆ จนสุโขทัยกลายเป็นศูนย์กลางสำคัญของภูมิภาค หนึ่งในผลงานที่สำคัญที่สุดของพระองค์ คือการประดิษฐ์อักษรไทยในปีพศ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบหก ซึ่งถือเป็นต้นกำเนิดของภาษาเขียนไทยในปัจจุบัน หลักฐานสำคัญแสดงถึงความรุ่งเรืองในยุคนั้น คือศิลาจารึกหลักที่หนึ่งที่กล่าวถึงความสุขของผู้คน การค้าขายและวัฒนธรรมที่งดงาม ด้วยพระปรีชาสามารถในหลายด้าน พระขุนรามคำแหงจึงได้รับยกย่องให้เป็นหนึ่งในมหาราชของไทย พระองค์ได้วางรากฐานที่มั่นคงให้แก่ชนชาติไทย ทั้งทางวัฒนธรรม ภาษา และการปกครอง ซึ่งยังคงส่งอิทธิพลต่อคนไทยมาจนถึงปัจจุบัน